วิ่ง เราเจอกับ แอสบัม ชินดาแมแก๊งเฟยอส เฮ้ย ท่านพี่ เก็บไปก่อนยังไม่ได้ใช้ เก็บหมดเลย มีแม่สาวเดดล็อกใช้มานา2ขอจบ turn จั่วการ์ด มีแต่ตัว buff buff ทั้งนั้นเลยอะ
Hang on, Fuzzball.
การ์ดใบนี้จะดูดเลือด1เรียกสไปเดอร์ลิงออกมา เยี่ยม turn ของฉัน จั่วการ์ด ตัวหลักมาแล้ว ผมขอส่งเจ้าปุยลงสนาม เจ้าปุยเป็น
Reporting in.
elusive ด้วยนะ มาแล้ว เปลลูกตุ้ม โอเค โดนฟอสไหม เพราะว่าพลังโจมตีเรามี1ไม่ยอม
Old masks let young eyes see clearly.
บวก 1ให้กับพันธมิตรทุกคน โจมตี Teemo จะได้ฝังเห็ดลงไป5ลูก ยับ ยับ
Size doesn't mean everything.
ตั้งหนึ่ง ตอนนี้ศัตรูก็จะมีเห็ดในเด็ก5ลูก อุ่นใจเพราะมีการ์ดดีนายถึง2ใบอยู่ในมือ จะส่งอะไรลงมา
This'll take the chill off.
เพิ่มเลือดให้กับเน็กซัส ไป นินจา เรียก Teemo ออกมา เวฟ2ตัว จั่วการ์ดท่านพี่มา เอาไดโนเสาร์ลง เอ้ย ยัง มันจะครบแล้ว ไปเลยโจมตี
Armed and ready.
attack มาใช้มา ดีนายในมือสั่น โอ้ใส่ตัวนี้ไม่เป็นไร Teemo โจมตี นี่ครับ
There's enough for everyone.
อัดเข้าไปครับ15ลูก up level
Ooh, quite a collection.
อีกตัวหนึ่ง คูณ 2 เข้าไป30ส่งไดโนเสาร์ลงไป
There's enough for everyone.
เลือกเป็นพลังโจมตี5เลือด2จะเอามาเคลียร์ข้างหน้าเนี่ย จบ turn ว้าว โดนเห็ด2ลูกปง แม่มดน้ำแข็ง
Winter is the Freljord's true ruler.
ฟอส ไปชัวร์ เข้าไปใน deck เดี๋ยวนี้ ขัดหูขัดตา ลงไป วีบยานแม่มารับแล้ว จบ turn turn ของฉัน จั่วการ์ด เดี๋ยวให้ Teemo ไปตี โดนเห็ดอีก1ลูก ป้อง เอาแค่ปางตายพอ
Swiftly!
ให้เห็ดจัดการ
We'll scout ahead.
Teemo เป็น elusive นะ จึงสามารถบล็อกไม่ได้ ข้างนู้นไม่มี elusive ป้งป้งป้งเท่าไหร่อะ216
Hubcaps!
ลูก <laughs> ก็มาดีครับ ดีนายทิ้งซะ ยอม โถ่เอ้ยไม่ยอมโดนเห็ด จบแล้ว GGWP ค่ะ
Victory was the mushrooms we planted along the way!
มาเจอกันหน่อย Teemo นินจาปะทะ อุ้ยเฟยอสอีกแล้ว แต่ว่าเป็นเอนิเวียแทน เก็บไปก่อน อาฮ่า และคูณตัวนี้สามารถช่วยให้ Teemo up level ได้ไวขึ้น จั่วการ์ด ลงไปเลย และคูณก็จะได้การ์ด spell เรียกเห็ดมานะ ใส่ศัตรู 5 ลูก มันทำให้ Teemo อะสะสมเห็ดได้ไวขึ้น โดน frost อีกแล้ว อัดเห็ดเข้าไป ครบ 15 ลูก Teemo up level 2 โดน frost ทำให้และคูณไม่สามารถโจมตีได้ ไม่ใช่ turn ของฉัน จั่วการ์ด <laughs> ชอบจัง PORO ขี้เหงา อัญเชิญไดโนเสาร์พลังโจมตี 5 เลือด 2 เอามาขู่ไว้ก่อน แน่นอนว่าจะต้องโดน Frostbite แน่ เพราะว่าทีมนู้นน่ะ เป็นเฟยอสล้วน จบ turn มา turn ของฉัน จั่วการ์ด ดีมาก โดนเห็ด 1 ลูก โป้ง ต่อไป ตัวนี้ เพิ่มพลังโจมตี
Kneel, students, rise.
1 ให้กับพันธมิตร
United, nothing can stop us!
มา สู้ให้หมด
The balance wills it.
ไดโนเสาร์เราเลือดน้อย
Who goes there?
ไดโนเสาร์ตาย ถือว่าเคลียร์กระดานไป โป้ง
Our land.
โป้ง Teemo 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 ไดโนเสาร์มาอีกแล้ว อีก แล้วเหรอ
Bring me the calm of an ice-shrouded world.
เรียก ไดโนพาร์ค พลังโจมตี 2 เลือด 5 เน้นยืนก่อน turn ของฉัน
The frost reveals all to me.
จั่วการ์ด และคูณ ส่งและคูณลงไป ก็จะได้การ์ดเห็ดมา ลุ ง 3
Let us get going.
+ 3 ลงไปเลยนะลุง ไม่เอาลุง ยานแม่มารับลุงแล้ว แล้วเดี๋ยวลุงแม่จะกลับมาอีกนะ
Rome is on the job.
<laughs> เอาเห็ดไปกิน ป้อง ขาดอีก 5 ลูก เอาไปเทรดหน่อย สิ
Follow my lead.
ไดโนเสาร์สู้ไม่ได้ เอ้ย มันก็ไม่ตายอยู่ดีอะ แถมเสียตัวบล็อกด้วย 1 ตัว
Sends chills up my spine.
มีแค่ Shadow Assassin ตัวเดียว โอ้โห
Winter is the Freljord's true ruler.
มาอีกแล้ว ฟอสไบคู่ Shadow Assassin จั่วการ์ดหนึ่งใบว้าว Teemo
The order rewards its faithful.
Let's show our friends the door.
ลุงมามีแค่ 2 อ่ะ
We should be friends.
ตัวไหนก็มาเหอะ ป้อง อัญเชิญ Teemo ลงสนาม
Got a mushroom with your name on it.
ฟอสมา
Ice runs in our veins.
โป้ง โป้ง จั่วการ์ด โอ้ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็ใส่ให้เถอะ เผื่อเอาไว้ เผื่อเขาใช้การ์ด spell ฆ่า Teemo อยากจะบล็อกไว้ก่อนหนึ่งอัน แล้วถ้าเขามีแบบสำรองอีกหนึ่งใช่ปะ เราก็ใช้ deny เลย
I'll scout ahead.
Attack เอ้ยเอ้ย ลืม Shadow เพิ่มเฮด
Hubcap!
Teemo up level เงี้ยโอ้ <laughs> ขำเลยไม่รู้ เฮ้ย
Together, friends.
PORO รวมพลัง
We go together.
แต่มีแค่ใบเดียว ก็คงจะต้องเน้นเล่น Elusive อย่างเดียว
The dark beckons.
จั่วหนึ่งใบ <laughs> มี Elusive อีกหนึ่งตัว คือเท่ากับว่าเรามี Elusive 3
Sends chills up my spine.
ไปตีหน้า เอ้ย Teemo แยกเงา ลุงเลี้ยงโปโล
Follow along, little ones. My friend, you are a lucky man.
เอาโดน เห็ด 2 ลูก โป้ง แล้วเขารีบใช้ไอ้นี่ไปอะ PORO รวมพลังอะ โอ้โห
Bring me the calm of an ice-shrouded world.
เอามาพลาดเลยทีนี้ ผ่าน
The frost reveals all to me.
ฟอส ไว้ฟอสไว้ ฟอสไว้ Elusive ใช้งานไม่ได้2 ตัว
The balance will
เราขอเคลียร์พื้นที่นะ
Swiftly!
จะได้ใช้ไอ้แยกเงา แยกเงา <laughs>
Help is on the way.
เคลียร์หน่อย แน็กคูณตาย ปุกกี้
Eat,
งำ งำงำงำ
eat and grow strong.
โป้ง โป้ง และคูณตาย
It's just
คูณ 2 24 ยังน้อยอยู่
sleeping, right?
อะไรอะ เมฆเหรอ เอ้ย เขาจะฆ่าทุกตัวที่พลังโจมตี0ก็ได้นะ เราจะเคลียร์อยู่แล้ว ขอบคุณครับ เจ็บอะ หาตัวบล็อกก่อน
Hey, Krabby.
That's my rest.
จบ turn นี่แหละ เจ็บตัวแน่นอน
Ice runs in our veins.
ปีศาจ Frostbite 3เฮ้ย ระหว่างการ์ดนินจากับแยกเงาอ่ะ
Shatter them!
นินจาดี กว่าแยกเงาอ่ะ
There is no shelter.
turn เดียว Teemo ก็จะหายหมดแล้วไง แต่ถ้าอันเนี้ยก็คือยืนอยู่ยาวเลย
Eat! Eat and grow strong!
เราต้องยื้อชีวิต
Kinku, hold fast.
ยื้อไว้
Where are you going?
ใช้บาเรีย อย่าเพิ่งตายนะ โป้ง โป้ง
Keep running, Kay.
โป้งโป้ง โป้ง เหลือ11อัดเห็ดเข้าไป 29 โอ้ไม่ รวม พลังโปโล
Together, friends, we go together.
โอ้โห 14 12 เรียกบ้าง นินจา
Eyes open.
เรียก Teemo ออกมา2 ตัว
Got a mushroom with your name on it.
Mushroom is best with strong cheese.
ก็ยังจะเรียกลุง มาอีกเหรอ
Follow along, little ones. My friend, you are lucky man.
โดนเห็ด1 ลูก ปุ้ง turn สุดท้ายของ
The frost reveals all to me.
ฉัน สุดท้ายแล้วจริงๆ เราต้องลดเลือดให้ได้เยอะที่สุด แล้วฝังเห็ดลงไป
Everything's better with company.
Says you.
ลุยเลย อ่ะยังลุยดิ เออ แก๊ง อีลูซีฟ
I'll scout ahead. They'll never see us coming.
อัดเข้าไปไม่มีพลังโจมตีก็ช่าง
Swiftly.
คูณ2
Could you hold this?
อะไร 104 <laughs> เหลืออีกแค่4ความหวังอยู่ที่เห็ด
Sends chills up my spine.
จัวการ์ดเลย จัว เอ้ <laughs> จบแล้ว GGWP <laughs> ว้า ว
We did it together!